สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่โครงการนุสราวิลเลจบ้านโนนนะครับอยู่ที่ซอยบ้านโนนทุ่งแฝกนะครับ กบินทร์บุรีนะครับผม ทำเลดีมากๆนะครับ อยู่ห่างจากปากซอยนะครับ ถนน304เนี่ยประมาณ 800 เมตรนะครับปากทางเนี่ยก็จะมีเซเว่นนะครับ แล้วก็ร้านค้าต่างๆ มากมายนะฮะโครงการของเรานะครับที่นี่นะครับเราจะมีเป็น2 type นะครับ type แรกก็คือบ้านไซส์3ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ พื้นที่เนี่ยใหญ่มากฮะเริ่มต้นที่ 80 ถึง 140 ตารางวากันเลยนะครับ ทางนี้จะเป็น 3 ห้องนอนนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับจะเป็น 2 ห้องนอนนะครับ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ พื้นที่เริ่มต้นอยู่ที่ 57 ตารางวานะครับ ถึง 65 ตารางวานะครับผม ถนนภายในโครงการนะครับ ถนนภายในโครงการนะครับ จะกว้างอยู่ที่ 11 เมตรนะครับ กว้างมากครับ ตรงนี้คือเราเทแล้วนะครับ แต่ว่า จะมีพวกฝุ่นขี้ดินนะครับ ทำให้ดูมองเห็นถนนนะครับ แต่ที่จริงแล้วคือเราเทไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างบ้าน 3 ห้องนอนกันนะครับ หลังนี้นะครับดูขอบเขตนะครับ จากสแลนนะครับ โหใหญ่มากนะครับ ไปดูข้างในครับ ตอนนี้บ้านนะครับก็สร้างได้ประมาณสัก 80% นะครับ เหลืองานตกแต่งนะครับ งานรั้วนะครับ งานเทพื้นลงจอดรถต่างๆ งาน เกลี่ยหน้าดินนะครับ ตรงนี้ยังไม่ใช่สีจริงนะครับ ก็เป็นสีรองพื้นก่อนนะครับ เข้ามานะครับในส่วนของบ้านไซส์3ห้องนอนเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอเป็นห้องโถงเลยนะครับ ห้องโถงขนาดกว้างเลยนะครับผมแล้วก็ จะเฉียงออกไปทางห้องครัวนะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับ สามารถที่จะใช้เป็น จุดวาง โต๊ะรับประทานอาหารได้นะครับ แล้วก็ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับสำหรับล้างจานทำกับข้าวเบาๆนะครับ และส่วนนี้นะครับก็เป็นส่วนของหลังบ้านนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะต่อเติมภายหลังได้นะครับ กว้างขวางนะครับ ห้องโถงนะครับ กว้างนะครับ ส่วนห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ซึ่งก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำนี้ก็รอติดตั้งสุขภัณฑ์นะครับ ก็จะโล่งๆก่อนนะครับ แล้วก็ บริเวณนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำนะครับ ถัดมาฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับแล้วก็จะเป็นห้องนอนอีก2ห้องนะครับ ห้องนอนที่2นะครับแล้วก็ทางนี้นะครับจะเป็นห้องนอนที่3นะครับ ดูความกว้างนะครับ กว้างมากนะครับ พื้นที่หน้าบ้านนี้ก็กว้างขวางนะครับ หน้ากว้างของแต่ละแปลงเนี่ยอยู่ระหว่าง18เมตรเลยนะครับ18เมตรนี่คือถ้าเรามีรถยนต์หลายคันเนี่ยเวลาที่เราจะมาจอดเนี่ยก็ สามารถที่จอดหน้าบ้านได้18เมตรเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า 3-4 คันเลยนะครับ โดยที่เราไม่ไปล้ำบ้านของเพื่อนบ้านนะฮะ แต่ที่จริงจอดภายในบ้านก็น่าจะพอครับเพราะว่าพื้นที่แต่ละหลังเนี่ยจะเหลือเยอะมากนะครับด้านข้างนะครับต่อเติมทำโรงจอดรถเพิ่มได้นะครับหรือหน้าบ้านนะครับดูนะครับ เหลือพื้นที่เยอะมากนะครับ รับรองนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนฮะ ฝั่งตรงข้ามของเรานะครับก็คือจะเป็นบ้านไซส์2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับพื้นที่เนี่ยก็กว้างขวางนะครับ57ตารางวานะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมจะพาไปชมบ้านตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ โซน2ห้องนอนเนี่ยก็คืบหน้าไปเยอะครับเพราะว่า เหลืองานทาสีนะครับแล้วก็งานกระจกอลูมิเนียมนะครับแล้วก็งานทำรั้วนะครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ สักครู่ครับเดี๋ยวผมพาไปชมไปกันเลยครับผม พามาดูบริเวณหลังบ้านนะครับ และนี่นะครับก็คือบริเวณด้านข้างบ้านนะครับ หลักเขตนะครับก็อยู่ตรงเสาด้านหน้าของเรานะครับ กว้างมากนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู2ห้องนอนกันนะครับ2ห้องนอนนะครับพื้นที่นะครับจะเริ่มต้นอยู่ที่57ตารางวานะครับ ดูความกว้างของตัวบ้านและก็ขอบเขตที่ดินนะครับ โรงจอดรถนะครับสามารถที่จอดได้ 2-3 คันนะครับเรียงตามแนวยาวนะครับด้านข้างตรงนี้นะครับผม ทางโครงการนะครับแถมโรงจอดรถให้ด้วยนะครับ แล้วก็เทพื้นคอนกรีตให้ด้วยนะครับ บริเวณหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ในการจัดสวน หรือว่าต่อเติมหลังคาหน้าบ้านนะครับ เป็นที่พักผ่อนนั่งเล่นตอนเย็นได้นะครับ กว้างมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านกันนะครับ หลัง2ห้องนอนนะครับ เข้ามาเราจะเจอเป็นห้องโถงนะครับ ห้องโถงนี้กว้างมากนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อด้วยโซนที่เป็นห้องครัวนะครับ ก็จะมี เคาน์เตอร์ครัวนะครับให้ด้วยนะครับ ก็จะมีผนังนะครับ แยก ระหว่าง ห้องโถงแล้วก็ห้องครัวนะครับ อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็บริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ซึ่งก็จะมีห้องน้ำ2ห้องนะครับ บริเวณนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ ก็มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งให้นะครับ แล้วก็ห้องนอนนะครับ สำหรับห้องนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ เราก็จะมีห้องน้ำให้นะครับ ห้องน้ำในตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาดูหลังบ้านกันนะครับสำหรับลูกค้าที่ ชอบทำอาหารนะครับ อาจจะต่อเติมห้องครัวข้างนอกได้นะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้เนี่ยเราอาจจะใช้ทำเป็นแพนทรีนะครับ ในการจัดเตรียมอาหารนะครับ แบบว่าซื้ออาหารจากภายนอกมานะครับ แล้วก็ใช้บริเวณตรงนี้ในการจัดเตรียมอาหาร หรือว่าล้างจานล้างแก้วเบาๆได้นะครับ แต่สำหรับบางท่านที่ว่าไม่สะใจเลยนะครับ อยากต่อเติมห้องครัวนะครับ พื้นที่ข้างหลังบ้านเนี่ยเราเหลือเยอะมากนะครับ ต่อเติมได้สบายเลยครับ พื้นที่หลังบ้านนะครับ ถ้าเป็น3ห้องนอนเนี่ยจะเหลือประมาณ3เมตรนะครับ ความกว้างระหว่างตัวบ้านจนถึงกำแพงนะครับ ถือว่ากว้างขวางมากนะครับ ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับคือบริเวณหลังบ้านนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ ต่อเติมนะครับ เพิ่มห้องครัวนะครับ ต่อเติมเพิ่มเป็นห้องนอน หรือว่าพื้นที่ใช้สอยอื่นๆได้นะครับ ตามใจลูกค้าได้เลยนะครับ ครับ ดูโรงจอดรถนะครับ โอ้โห ยาวมากนะครับ แล้วก็จอดได้หลายคันนะครับ เป็นโครงการที่คุ้มค่ามากๆครับ แล้วก็น่าอยู่นะครับ เพราะว่าโครงการของเรานะครับ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวนะครับ มีเฉพาะบ้านเดี่ยวเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีจำนวนจำกัดนะครับ แค่ 28 หลังเท่านั้นนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับคือเป็นโครงการ2นะครับอยู่ที่ กบินทร์บุรีนะครับ อยู่ที่บ้านโนนทุ่งแฝกนะครับกบินทร์บุรีนะครับ แต่สำหรับลูกค้าที่อยู่บริเวณนิคมอุตสาหกรรม304นะครับก็สามารถที่จะ ไปเลือกซื้อที่โครงการ1นะครับที่ลาดตะเคียนได้นะครับ ซึ่งจะอยู่ห่างจากนิคม304เนี่ยเพียง3กิโลเมตรเท่านั้นเองฮะแล้วลูกค้าก็จะได้บ้านแบบเดียวกันกับทางนี้เลยฮะแล้วก็พื้นที่กว้างขวางเช่นเดียวกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น3ห้องนอนนะครับเราแยกฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยแยกคนละไทป์กันเลยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น2ห้องนอนทั้งหมดนะครับ หลังนี้ก็จะเป็นหลัง B3 นะครับ B2 B1 ทางนั้นนะครับหลังแรกนะครับฝั่งนี้เลือกเป็นโซน A นะครับ A3 A2 A1 นะครับ ส่วนด้านหน้าของเรานะครับเป็นทางออกนะครับซึ่งด้านหน้าก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับที่จะเชื่อมไปยัง เขาเรียกว่าเป็นตลาดเก่ากบินทร์บุรีนะฮะ แล้วถ้าออกทางด้านขวามือนะครับเราก็จะ ไปออกตรงเส้น304นะครับซึ่งปากซอยก็จะมีเซเว่นนะครับ แล้วก็จะมีตลาดนัดไทยประคองนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับ ผ่านเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทางฝ่ายขายนะครับยินดีให้บริการนะครับแล้วก็ยินดีรับใช้นะครับยินดีให้คำปรึกษาต่างๆครับเพื่อให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะซื้อบ้านนะครับแล้วก็ มีบ้านเป็นของตัวเองนะฮะซึ่ง จำว่าราคาเนี่ย ถูกมากฮะ หาที่304ไม่ได้เลยนะครับราคานี้กับพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูจนจบนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ